ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยครับพบผม Brighttotech เหมือนเดิมครับ Apple เนี่ยได้ทำการเปิดตัวนะครับทั้ง MacBook Pro นะครับรวมไปถึง Mac mini ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือ product ที่เขาเปิดตัวไปคร่าวๆแต่ในคลิปนี้ผมขอมาเจาะลึกนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เป็น Mac mini แล้วกันนะเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่เดิมผมใช้อยู่แล้วด้วยแล้วก็ตกรุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับรวมถึงมันเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวเลยก็ว่าได้นะครับที่เปิดตัวมาแล้วเป็นชิป M2 ที่ราคาถูกที่สุดนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้มาเล่ารายละเอียดกันให้ฟังนะครับว่าเขามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Mac mini เนี่ยก็คือเปิดตัวมานะครับก็จะออกมาด้วยกัน สาม รุ่นหลักๆนะครับคือเป็น Mac mini นะครับรุ่นที่ใช้ชิป M2 นะครับอันนี้เปิดตัวมาด้วยราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับและต่อมานะครับก็เป็น Mac mini นะครับที่ใช้ชิป M2 เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่ม storage เป็น ห้าหนึ่งสอง อันนี้จะ base ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับและ base model ตัวต่อมานะครับตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็น Mac mini นะครับที่ใช้ชิป M2 Pro นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะราคา สตาร์ทอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งจากที่ผมเล่า สาม ตัวนี้นะครับแต่ละตัวก็ยังสามารถที่จะกดซื้อออปชันต่างๆ เพิ่มเติมได้อีกนะครับทำให้ราคานะครับถ้าเกิดว่าคุณกดไปสูงสุดเนี่ยก็ขึ้นไประดับหลักแสนเลยก็ว่าได้นะครับโดยถ้าเกิดว่าเราแบ่งจาก ซี พี ยู หลักๆนะครับก็คือจะมีแค่ชิป M2 และ M2 Pro นั่นเองครับซึ่งความแตกต่างระหว่าง M2 กับ M2 Pro เนี่ยหลักๆ ก็คือในเรื่องของตัวคอของการประมวลผลนะครับ ซี พี ยู ที่ถ้าเกิดเป็นชิป M2 เนี่ยจะมี ซี พี ยู core ที่ แปด core นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวชิป M2 Pro เนี่ย core จะขยับขึ้นไปเป็น ซี พี ยู สิบสอง core นะครับแล้วก็ จี พี ยู นะครับถ้าเกิดว่า M2 เนี่ยจะเป็น สิบ core นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น M2 Pro เนี่ย จี พี ยู จะขยับไปที่ สิบเก้า core นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน่วยความจำสูงสุดที่เลือกได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นโมเดลที่เป็น M2 เฉยๆเนี่ยสามารถทำการกดนะครับในส่วนของตัว RAM เพิ่มได้สูงสุดที่ ยี่สิบสี่ กิกนะครับและเรื่องของตัว bandwidth ของหน่วยความจำเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ per sec นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นชิป M2 Pro นะครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถอัพแรมได้สูงสุดที่ สามสิบสอง กิกะไบต์เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ bandwidth ของตัวหน่วยความจำนะครับก็จะสูงขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อย กิกะไบต์ per sec นะครับซึ่งถามว่าออปชันเนี่ยเราสามารถเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับถ้าสมมุติผมเลือกตัวท็อปสุดเลยนะครับที่เป็น M2 Pro นะครับตรงนี้นะครับก็คือเราจะเลือกได้นะครับว่าเป็น M2 Pro แบบ สิบ core หรือแบบ สิบสอง core นะครับอ่าตรงนี้ก็บวกไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพิ่มแรมไปอีก สามสิบสอง กิกะไบต์บวกไปอีก หมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็หน่วยความจำ เอส เอส ดี นะครับสามารถ add ได้สูงสุดถึง แปด เทราไบต์ด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้บวกตามที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็เรายังสามารถทำการเลือกนะในส่วนของตัวพอร์ต Ethernet ได้ว่าต้องการใช้เป็นแบบ Gigabit port นะครับหรือว่าเป็น สิบ Gigabit นั่นเองนะครับถ้า สิบ Gigabit บวกไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับรวมไม่ว่าจะเป็นของต่างๆ มากมายอย่างตอนนี้เรากดออปชันมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับยังไม่รวมพวกโปรแกรมถ้าเกิดคุณต้องการซื้อเพิ่มนะครับอันนี้คือมากดสเปคกันนะคร่าวให้ดูนะครับเอามาดูราคาของมา overview ในเรื่องของตัวความเปลี่ยนแปลงของ Mac mini กันบ้างดีกว่าว่าการอัปเกรดอะไรจากเดิมบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเป็น Mac mini ที่ใช้ชิป M2 และ M2 Pro นะครับราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สอง สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัว base model ต่ำสุด ก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาผลิตภัณฑ์ Mac ทั้งหมดตอนนี้ใช้ชิป M2 ต่อมานะครับก็คือมาพร้อมกับชิปเซตนะครับสองตัวคือ M2 และ M2 Pro นะครับ รวมไปถึง M2 Pro ยังสามารถที่จะเลือกสเปคได้อีกว่า สิบ core หรือ สิบสอง core นะครับ ก็ custom ไปได้อีกนะครับ พอมาเจอ M2 M2 Pro แล้วก็เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นไปขั้นหนึ่งนะครับ ใครที่ตัดต่อวิดีโอ 8K หรือว่า สี่ K และเกรดสีหนักๆทำ layer เยอะๆ อันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนั่นเองครับ อันนี้เขาก็เทียบความแรงนะครับระหว่าง M2 Pro M2 แล้วก็ M1 นะครับว่าประสิทธิภาพมันต่างกันขนาดไหนนั่นเองครับกับ Mac mini ด้วยกันเองนะครับที่สำคัญนะก็คือตัวสเปคเราสามารถที่จะทำการ custom ในส่วนของตัวทั้งหน่วยความจำแรมเพิ่มไปได้นะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยก็จะมีทั้ง ยี่สิบสี่ กิกแล้วก็ สามสิบสอง กิกแล้วแต่ ซี พี ยู ที่คุณเลือกนั่นเองครับ แล้วก็ storage เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ สามารถที่จะ add ได้ที่แปดเทราไบต์คือเยอะมากๆ ใช้ไม่หมดเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เขาจะเป็น use case ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเหมาะทั้งการทำงานนะครับ เล่นเกมนะครับทำเสียงทำ sound ตัดต่อวิดีโอนะครับ หรือว่าการเป็น developer นะครับ การ dev ต่างๆ ก็เหมาะนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดว่าเทียบกับ Mac mini ตัวชิป M1 เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น base model ที่เป็นชิป M2 ตัวเริ่มต้นสุดเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ให้มาเหมือนเดิมเลยก็คือด้านหลังตัวเครื่องจะมี ยู เอส บี เอ ให้ สอง พอร์ต มีแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Thunderbolt สี่ นะครับ ให้ด้วยกัน สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็พอร์ต Ethernet นั่นเองนะครับ ซึ่ง base model จะเป็นพอร์ต Gigabit นะครับ อ่า แล้วก็เป็นพอร์ตไฟ เอ ซี แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ นอกนั้นตัว body เหมือนเดิมทุกอย่าง ถ้าคุณซื้อนะครับ Mac mini ที่เป็นชิป M2 Pro นะครับ คือตัวชิปที่เป็น M2 Pro เนี่ย สิ่งที่คุณจะได้ไปคือคุณจะได้พอร์ต Thunderbolt สี่ เนี่ยเพิ่มอีก สอง พอร์ต รวมเป็นทั้งหมด สี่ พอร์ตด้วยกันครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างจาก Mac mini M ทู และ M1 ตัวเดิมนั่นเองครับ ส่วนไอพอร์ต Thunderbolt สี่ ที่ให้มาเนี่ยก็คือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดตามมาตรฐาน Thunderbolt สี่ ที่ สี่สิบ Gigabit per sec อยู่แล้วนะครับ จะสามารถต่อจอมอนิเตอร์แยกนะครับได้ที่หน้าจอความละเอียดสูงสุดที่ 6K หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้เขาเคลมมาว่าสามารถที่จะต่อจอมอนิเตอร์เนี่ยข้างนอกเนี่ยได้ที่ความละเอียดสูงสุด 8K เลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่เปลี่ยนไปที่ Wi-Fi ของเจ้า Mac mini นะครับชิป M ทู ทุกโมเดล ตอนนี้เนี่ยอัปเกรด Wi-Fi ในตัวเครื่องเนี่ยจากเดิมเป็น Wi-Fi หก นะครับตอนนี้เป็น Wi-Fi มาตรฐาน Wi-Fi หก อี แล้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เจ้า Mac mini เครื่องนี้สามารถที่จะทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับในระดับ Gigabit Wireless ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง bandwidth ของ Wireless ที่เขาเคลมตามมาตรฐาน Wi-Fi 6E เนี่ยจะอยู่ที่ bandwidth สองจุดสี่ Gigabit per sec นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงนะครับ ภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่ lab นะครับ ก็อาจจะลงไปกว่านี้อีกนะครับ แต่ใดแล้วก็จะทำให้การเชื่อมต่อ Wireless บน Mac mini M ทู ตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้บน Wireless แบบ Gigabit นั่นเองนะครับทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็ได้เรื่องของ bandwidth ที่มากขึ้นทำให้เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแบบ Wireless ได้เร็วแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ตรงนี้ก็มีข้อแม้คืออุปกรณ์ที่เป็น Access Point ที่บ้านของคุณ หรือว่าอุปกรณ์ Access Point ที่คุณใช้ทั้งในออฟฟิศหรือบ้านของคุณต่างๆเนี่ยที่คุณเชื่อมต่ออยู่ต้องเป็น Access Point ที่รองรับมาตรฐาน Wi-Fi 6E ด้วยนั่นเอง ซึ่งในท้องตลาดตอนนี้ก็มีไม่กี่รุ่นไม่กี่แบรนด์นะครับผมไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วมันจะแรงนะครับ คืออุปกรณ์คุณต้องรองรับด้วยนั่นเองครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมสเปคและความเปลี่ยนแปลงคร่าวๆของเจ้า Mac mini Chip M2 และ M2 Pro นั่นเองนะครับคำถามนะครับ สุดท้ายถ้าถามผมผมจะซื้อตัวไหน เดิมผมใช้ Mac mini นะครับที่เป็นชิป M1 แล้วก็มีการอัปเกรดแรมขึ้นมาเป็น สิบหก กิกอยู่นะครับ ถามว่าไอ้เจ้า Mac mini M2 ตัวนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับ รุ่นโมเดลที่ผมสนใจแล้วผมอยากจะซื้อแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับไปดูรุ่นที่ผมจะเลือกกันเลยดีกว่าครับสำหรับรุ่นที่ผมจะเลือกนะครับเท่าที่ผมได้มองเนี่ยผมก็อาจจะเลือก Mac mini ที่เป็นชิป M2 Pro ดีกว่านะครับเพราะว่าชิป M2 Pro เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดเลือกไปนะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ อย่างแรกคือพอร์ต Thunderbolt ที่เพิ่มมา สอง พอร์ตนะครับ ซึ่งมันก็มีนัยสำคัญนะครับ เดิมมันพอร์ตน้อยมาก ๆ อยู่แล้ว การได้พอร์ตเพิ่มเป็นเรื่องที่ดีครับ อย่างที่ สอง คือ Base Model ของ Mac mini M2 Pro เนี่ย จะได้แรมมา สิบหก กิกอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปทำการ add แรมเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Storage เอส เอส ดี ที่ให้มาใน Mac mini Chip M2 Pro เนี่ยเขาสตาร์ทอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเน็ตทั้งหมดนี้ผมแทบไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะครับ จะได้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถือว่าเป็นราคาที่มองว่าสมน้ำสมเนื้อพอจ่ายไหวกับสิ่งที่ได้มาผมมองว่าคุ้มนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอาจจะเพิ่มไปอาจจะมีแค่เนี่ยพอร์ตสิบ สิบกิกะบิตนะครับ ซึ่งสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้จำเป็นแต่สำหรับผมที่เป็นสาย Network Network Engineer Network Geek อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากได้พอร์ต สิบ กิกะบิต Ethernet มาอยู่ใน Mac mini ของผมนะครับ อ่า ก็เพิ่มไปก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าหมื่น นะครับ ก็ถือว่าแรงแล้วทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นออปชันที่สามารถเลือกได้แต่ผมถามว่าแล้วทำไมผมถึงเลือกสเปคนี้นะครับ ถ้าคุณย้อนกลับไปแล้วก็ไปดูในส่วนของตัว Mac mini ที่เป็นชิป M2 เฉยที่เป็น base model ตัวต่ำสุดเลยนะครับ ไปดูครับ อย่างแรกคือคุณไม่ได้พอร์ตในส่วนของตัว Thunderbolt สี่ เนี่ยเพิ่มแล้วก็คือหายไป สอง พอร์ต เท่ากับว่ามันเท่าเดิมกับ Mac mini M1 เดิมที่ผมมีอยู่แล้ว อย่างที่ สอง มาสตาร์ทด้วย RAM แปด กิกะไบต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็น RAM แปด กิกไม่พอสำหรับผมในการตัดต่อวิดีโอหรือใช้งานทั่วไปมันจะต้องเพิ่ม RAM เป็น สิบหก กิกบวกไปแล้ว เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ storage มาสตาร์ทที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็จริง บางคนอาจจะพอนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าไม่พอจริงๆครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเก็บ footage ในการที่จะรอตัดคลิปเยอะ ผมอาจจะเพิ่ม เอส เอส ดี ไปที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ให้มันเท่ากับตัวชิป M2 Pro ที่ผมเลือกเมื่อกี้ ราคามันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คืออย่างแรกคือความแรงน้อยลงนะครับในเรื่องของตัวชิปกราฟิกนะครับ แล้วก็คอประมวลผลนะครับ อย่างที่ สอง คือคุณต้องมาอัพสเปคเพิ่มจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ซึ่งเมื่อกี้สเปคมันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มันดูค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าถ้ามองในแง่ของประสิทธิภาพนะครับ ผมเอามาตัดคลิป ผมต้องการเน้น ซี พี ยู เป็นหลักก็คุ้มค่านะ ผมมองว่าคุ้มค่า แต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้งานแค่ทั่วไปทำงานเอกสาร หรือว่าใช้งานแบบว่า user ธรรมดาเลยเปิด Excel เอ่อทำงานเอกสารเล่นเว็บนู่นนี่นั่นหรือเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะซื้อ Mac มาเพื่อต้องการทำงานแบบว่า basic ไม่ได้ที่ต้องการหน่วยประมวลผลที่มันแบบ advance ในเรื่องของกราฟิกขนาดนั้นนะ ผมมองว่าตัวเลือก Mac mini M2 ธรรมดาก็เพียงพอนะ อาจจะต้องเพิ่มแรมหน่อย แล้วก็เพิ่ม storage หน่อยนะครับ ก็ตอบโจทย์คุณได้แล้วนะครับ แต่ผมเองอาจจะไป M2 Pro นะครับ เพราะเดิมผมมี M1 อยู่แล้ว ถ้าผมจะอัปเกรดมันต้องก้าวกระโดดนิดนึงนะครับ อัปเดตนิดๆหน่อยแล้วผมไม่ได้พอร์ตมันเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ make sense นั่นเองครับ ซึ่งจากที่ผมเล่าไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตละกันนะครับสำหรับตัว Mac mini ตัวใหม่ก็คลิปนี้มาเจาะเน้นในเรื่องของตัวข้อมูล Mac mini นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Mac mini เนี่ยมันเว้นการอัปเกรดมาหนึ่งรอบแล้วจริงๆมันต้องมีการอัปเกรดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมันแทบจะเว้นมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็สุดท้าย Mac mini ก็ได้ใช้ชิป M2 สักทีนะครับ ก็มาแนะนำกันละครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่ต้องการใช้งาน Mac แต่งบไม่เยอะ แล้วคุณมีจอแยกของคุณอยู่แล้ว มีคีย์บอร์ด มีเมาส์อะไรแยกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเป็น MacBook Mac mini เป็นหนึ่งตัวตัวเลือกที่อาจจะตอบโจทย์คุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณนำไปใช้งานที่เป็นการแบบตั้งใช้ยาวๆเป็น station แบบทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ออฟฟิศอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงครับสำหรับเจ้า Mac mini Chip M2 ตัวใหม่แล้วก็ M2 Pro ตัวใหม่อย่างนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็มีข้อมูลอะไรต้องการแลกเปลี่ยนกันคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะครับสำหรับรายละเอียดสเปคนะครับก็อยู่ในหน้าเว็บ Apple แล้วเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้กดไปดูกันได้นะครับสำหรับราคาผมมองว่าทำราคามาดีเลยนะครับดีกว่า MacBook Pro แน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราคา ก็เลือกซื้อตามกำลังของเราแล้วก็ตามการใช้งานของเรานะครับ สุดท้ายก็อย่าไป ตามเลขสเปคเยอะนะครับ เอาเท่าที่ใช้และเอาเท่าที่เราไหวนะครับสำหรับข้อมูลที่จะมาแชร์ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้มีอัปเดตว่าผมอาจจะซื้อแล้วหรือยังไม่ซื้อหรือว่าค่อยมาอัปเดตกันคลิปหน้านะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ